ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่หมูมีอะไรจะพิมพ์วันนี้แอบเห็นพี่หมูเดี๋ยวขอกลับขึ้นไป ดูพี่หมูพิมพ์ว่า ของผมวิ่งขึ้นเขา Max Elevation 776 มีคะแนนเพิ่มให้ไหมครับ พี่เราแข่งตอนนี้เราแข่งกันเก็บระยะเราไม่ได้แข่งกันเก็บความสูง น่าชวนพี่หมูไปวิ่งเทรลมากเลยค่ะ Elevation 770 นี่ขึ้นสูงเหมือนกันนะภูเขาทองปะเนี่ยพี่หมูวิ่งที่ไหนคะ จังหวัดอะไรคะ โหดอะ โอ้ยเขาค้อ เขาค้อเพชรบูรณ์ ตอนแรกหนูคิดว่าลีเชียงราย หรือแบบเขาใหญ่อะไรอย่างงี้หุยอากาศดีไหมคะแถวนั้น น่าอิจฉาอะ ไปเที่ยวเหรอคะหรือว่า อิจฉาเลยอะ อากาศดี อยู่ตรงนั้นน่าจะมีความสุขอะ อืมอืมอืม อ๋อค่ะ จะว่าไปเดี๋ยวผมกลับบ้านย่าจะไปหา อยากไปเที่ยวเนอะ สวัสดีสมาชิกอีกหนึ่งท่านนะคะที่เข้ามา ด้วย นะคะคุณ RGT The Crypto โอเค เดี๋ยวถ้าไม่มีคำถามอะไร จะ ให้พี่เนยมาคุย มีผลรวมแต่ละกลุ่มไหมอ๋อ เดี๋ยวผลรวมแต่ละกรุ๊ปอะค่ะ จะอัปเดตให้อ้อโอเคอีกเรื่องนึงคือติดตามประกาศบนคลับใน Strava ได้นะคะเดี๋ยวเมย์จะเขียนพวก Trip and Trick ให้ แปะไว้ในประกาศเรื่อยๆอย่างเช่นพวกแบบ หรือไม่ก็อาจจะเขียนในห้อง Exercise อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้องๆทีมมอสจะช่วยอัปเดตเห็นไหมเขาทำงานกันหนักนะเนี่ยเราต้องมีเซอร์ไพรส์ให้เขานะเนี่ย ก็ สำหรับ พวก อัปเดตอะค่ะก็อาจจะไม่ได้ทำให้ทุกวันว่าคนไหน ระยะเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้สักอาทิตย์ละสองสัปดาห์ละ2ครั้ง อะไรประมาณนี้อ๋อโอเค ส่วนลดลืมบอกเลยค่ะอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญมากเลย เริ่มต้นยังไงดีอะ นักวิ่งนะคะสมาชิกที่จอยกิจกรรมนะคะครบทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยว อาจจะรบกวนให้ คนที่ เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ช่วยเข้าไปกรอก ข้อมูลเพื่อจะรับส่วนลดจาก Banana Run เน่ พี่เนยมาช่วยตบมือดิ เดฟขี้เกียจอะเดฟนอนอะ <laughs> น้องเมย์นั่งอะนะคะ ก็ได้ซื้อออนไลน์ก็ได้ด้วยนะคะ Banana Run นะคะ ก็ให้ส่วนลดอุปกรณ์ทุกชนิดนะคะ ที่หน้าร้านหรือจะซื้อออนไลน์ก็ได้ เย้นะคะ รวมทั้งนาฬิกาด้วยนะคะลดคุณ SP Boy ซื้อแล้วเขาจะส่งให้ไหมเนี่ย <laughs> ซื้อแล้วไปซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็นะคะเดี๋ยวทีมมอสจะประกาศให้นะคะ แล้วก็อัปเดตลิงก์นะคะ ให้สำหรับคนที่ร่วมกิจกรรม แล้วก็register มาแล้วเท่านั้นเนาะไปกรอกรายละเอียดนะคะ ขั้นตอนมีดังต่อไปนี้ 1 คือกดลิงก์นะคะ เข้าไปกรอกรายละเอียด อันนี้จะต้องรบกวนใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ ในการกรอก เพราะว่าจะได้เป็นการยืนยันในตอนที่เราอะไปซื้อของกับทางร้านนะคะ ก็คือ 1 คือเข้าไปกรอกรายละเอียดปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวแม่จะส่งชื่อนะคะ กับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยไปไว้ก็คือส่ง database ไปให้กับ Banana Run 2 นะคะ ก็คือทัก Line แอดนะคะของ Banana Run ใน Line Messenger Line Messenger เลยล่ะ ใน Line App นะคะไปก็คือ search หา Banana Run นะคะ แล้วก็ทักไปที่แอดมินนะคะ แล้วก็บอกชื่อนามสกุล บอกเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ยืนยันตัวตนว่าเป็นจาก Apetimism นะคะ เขาก็จะมีพอเขามี Database ของเราอยู่เนี่ย เขาก็จะส่งโค้ดอะค่ะมาให้ ทีเนี้ยโค้ดนี้อะค่ะ พอ generate ให้ปุ๊บอะมันจะใช้ได้ถึงแค่วันที่ 10 ธันวานะคะ บอกก่อนว่าวิธีการเป็นแบบนี้ 1 คือนะคะเข้าไปกรอกรายละเอียดนะคะ ชื่อนามสกุล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 2 คือทัก LINE แอดของ Banana Run นะคะใน LINE Official ไป 3 ก็คือบอกชื่อนามสกุลกับ LINE แอดมินนะคะของ Banana Run แล้วทางนั้นอ่ะเขาก็จะส่งโค้ดมา ซึ่งโค้ดเนี้ยเราจะใช้ได้ตอนที่ 1 คือถ้าไปซื้อหน้าร้านก็ได้ หรือจะซื้อในอะไรอะในออนไลน์ก็ได้นะคะ ใช้โค้ดเดียวกันนะคะ สมาชิกนะคะจะได้รับส่วนลดทุกอย่างเลยในร้านอะลด 10% เลยสำหรับอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ได้ 5% สำหรับนาฬิกา นะคะ ได้นาฬิกาด้วยอ่ะ ปกติพี่ยง ตอนแรกพี่ยง ไม่เคยให้ส่วนลดนาฬิกาเลย รอบนี้คือพิเศษสำหรับ Apetimism นะคะ ให้ส่วนลดนาฬิกาด้วย เพราะไม่ไปขอว่าถ้าอย่างบางท่านที่ยังไม่มีอุปกรณ์ในการเก็บระยะอะไรเงี้ยเขาก็พี่ยงก็เลยแบบสนับสนุนมาให้นะคะ ถ้าใครสนใจซื้อก็ ซื้อโลด ใครยังไม่มีเข็มขัด ซื้อโลด อะไรนะ ขวดน้ำใครไม่มีซื้อ ท่านที่เข้ามาใหม่ สวัสดีคุณโย87นะคะ อันนี้อัปเดต หลายๆอย่างไปให้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปติดตามได้หนึ่งคือบนประกาศในห้องExercise สองคือประกาศบน Strava นะคะ ในคลับเลยนะคะเมย์ก็จะพยายาม แมวไปติดสาวไม่กลับมา แมวไปติดสาวไม่กลับมา นาฬิกาหายไปด้วยนะพี่นะ <laughs> Banana Run ของดีมีคุณภาพครับใช้อยู่นะคะ พี่ยงให้สิทธิ์มาประมาณ 60 ท่านนะคะ 60 ท่าน แต่เรา มี <laughs> คนที่เข้าร่วม joining 80 ท่าน แต่ถ้าเกินนะคะ เดี๋ยวเมย์ไปขอเพิ่มให้ ตอนนี้ได้โค้ดมาทั้งหมด 60 ท่านนะคะสำหรับ Virtual Run ครั้งที่ 1 นะคะ ก็ อีกรอบนึงนะคะ จอยเข้าไปกดสมัคร เข้าไปกดกรอกรายละเอียดชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็เบอร์โทรในลิงก์ที่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ น้องซอฟจะแปะให้ในห้อง Exercise นะคะ แล้วก็ทัก LINE แอดของ Banana Run ไป ว่ามาจาก Apetimism บอกชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรนะคะ แล้วก็ทางนั้นเขาก็จะส่งโค้ดให้ แล้วเราก็เอาโค้ดนี้ไปใช้ได้ โค้ดหมดอายุวันที่ 10 ธันวานะคะ ก็รีบซื้อ แต่คิดว่าได้โค้ดก็คงไปกดดูแล้วมั้งว่ามีอะไร ที่แบบลดได้บ้างอะไรเงี้ย นี่ก็จะไปสอยอยู่ค่ะ เพราะว่า กระเป๋าคาดเอวอันเก่ามันยืดแล้ว ใช้มานานมากละ นะคะ มีใครแบบ ครั้งแรกบ้างไหมคะ ที่ เริ่มแบบ มา ร่วมกิจกรรม Virtual Run หรืออะไรที่เกี่ยวกับวิ่งมีไหม พิมพ์มาบอกหน่อยจิ หรือว่าเคยทุกคนเคย เข้าร่วมมาหมดแล้วปะ มีไหมกะ อุ๊ยคุณโยครั้งแรกเลยดีใจ นะคะ ติดปัญหาอะไรบ้างไหมคะ เรื่องการส่งผลเรื่องแบบไปออกไปวิ่ง หรือวิธีการใช้ การเก็บผลเก็บระยะอะไรเงี้ย มีไหมอะ ไม่ติดครับ อยากได้ candy cane โอเค คุณกิฟป๊อปพลัสด้วยเหรอคะ โอ้ ดีใจดีใจ ยินดียินดีนะคะ candy cane เอาไปทำอะไรได้ บอกไปแล้วว่า รอบเนี้ยจะเป็นเหมือน test virtual run ครั้งที่1นะคะ ครั้งแรกก็ฝนตกเลย ฝนหลงฤดูด้วย